อ๋อให้พี่อ่าน
หรืออ่ะจิ๊บจิ๊บตอบไปเลย
อ่านในนามพิธีต่อก่อน
อะไรคือแรงบันดาลใจใช่ไหมอย่างทีในนามของ พี เค Cosmetic เนาะก็พอพอดิวไปแล้วก็เลยถามเขาว่าสนใจในเรื่องของการที่จะมาสนับสนุน ภาพยนตร์ที่เป็น Soft Power หรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่าถ้า Soft Power สนใจ ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเรามีโปรเจกต์เกี่ยวกับมวย เกี่ยวกับผัดไทยนะครับผมเขาก็สนใจแล้วเราก็เลยแบบพ่วงไปในในโปรเจกต์ที่เราอ่าร่วมกับวางเวลาอยู่แล้วนะครับ นาวากับวางเวลาร่วมกันอยู่แล้วก็คือตามมาด้วย อี สิบสาม กับอ่า ปอบ ห้าจี นะครับผมก็ แรงบันดาลใจเหรอ เนื่องจากเรา ก็เป็นเพื่อนกันค่อนข้างสนิทกันด้วย แล้วก็ มีอะไรก็คุยกันทุกเรื่อง มีปัญหาแล้วปรึกษากันเราช่วยกันแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นด้วยด้วยความรู้จักรู้ใจแล้วก็ด้วยความที่รู้รู้ฝีมือ รู้ลายเส้นในการทำงานกัน เราก็เลยไว้ใจกัน ก็เลยเป็นที่มาว่าอ่ะโอเค เราน่าจะมาเปิดโปรเจกต์ร่วมกัน เราน่าจะร่วมกันทำงานทั้ง สาม ชิ้นนี้ได้ด้วยดีครับผมเลยเป็นที่มาของการร่วมมือด้วยของ พี เค Cosmetic นะฮะก็เลยเข้ามาสนับสนุน มีน้ำอยู่อย่าลืมทานนะครับ พี เค ครับ
ค่ะ
ครับ
พูดถึงนะคะ ทั้งสามท่านเนี่ยค่ะ พูดถึงว่าเราจะเป็น Soft Power ให้เล่าถึงวิธีการที่จะผลักดันให้ หนังเรื่องนี้เข้าถึงสายตาคนดูทั้งประเทศได้อย่างไรอะคะ
อ๋อหมายถึงผัดไทยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะทั้งสามเรื่องเนี้ยค่ะ
ทั้งสามเรื่อง
ทั้งสามเรื่องโอเคมีการผลักดันยังไง
ทั้งสามเรื่อง อ่ะอย่างขออันนี้ขอพูดในในเรื่องของผัดไทยบ็อกซิ่งนะคะ แน่นอนล่ะค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วผัดไทยบ็อกซิ่งขายความเป็นไทย มวยไทย แล้วก็อาหารไทยของเรานะคะ เพื่อสู่สายตาประชา ประชาโลกใช่ไหมคะประชาประชาชนประชาชนทั่วโลกอ่าอะไรประมาณนี้
ประประชาชนประชาชน
ซึ่งมวยไทยของเราก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว แล้วก็ผัดไทยก็อร่อยอยู่แล้ว ต่างชาติก็ยอมรับ
ครับ
นั่นก็คือเป็นที่มาของเรื่องผัดไทยบ็อกซิ่ง ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต้องคอยติดตามดูนะคะ
อ่าและสำหรับอ่า อี
สำหรับ
ค่ะสำหรับอี
สิบสามก็บอกว่า
สิบสาม กับหลอนซ่อนตายนะคะ อี สิบสาม เออ อี สิบสาม นี่ก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับโรงหนัง เพราะว่าทุกคนเอ่อพี่ๆรู้ไหมคะว่า อี สิบสาม มีไว้ทำไม ไม่มีไม่มีใครทราบใช่ไหมแถวอีสิบสาม
แถวแถว E เลขสิบสาม
เลขสิบสามอะค่ะ
ใช่เขามักจะไม่ขาย
ไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปเฉลยในภาพยนตร์นะคะ ส่วนปอบ ห้าจี เนี่ย เราก็จะเป็น Soft Power ตรงที่ผีไทยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เราเด็กๆ ใช่ไหมคะ แต่แม่หน่อยก็ยังอยู่
โตมาก็จะดูหนังปอบกันแล้ว
เราก็เลยค่ะ โตโตมาเราก็ สืบตำนานลงว่าเอออาจจะเป็นประเพณีของปอบที่เราวิ่งเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆอะค่ะ
ครับ
ก็จะทำหนังออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ในหนังสามเรื่องนี้ค่ะ คัดเลือกนักแสดงยังไงคะ ดูบุคลิกหรือว่าดูแนว
อ่าอย่างเรื่องผัดไทยบ็อกซิ่งแน่นอนล่ะค่ะว่าตัวพระนางเนาะหนึ่งต้องพระเอกต้องต่อยมวยเก่งต่อยมวยเป็นแล้วก็หน้าหน้าก็ต้องไทยด้วยมีความทะมัดทะแมงส่วนนางเอกก็ต้องมีความมีความทะเลนอยู่ในตัวมีความทะเลนความรักชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะการคัดเลือกนักแสดงคือเราทั้งสามทั้งสองบริษัทรวมถึงพิธีด้วยก็ก็ช่วยกันคัดเรื่องมาอย่างเข้มงวดอยู่แล้วแหละส่วนทำว่าถามว่าทำไมวันนี้ไม่เอาพระเอกนางเอกตัวหลักมาเราขออุบไว้ก่อนเนื่องจากว่า พระเอกนางเอกเขาก็ยังติดละครติดคิวใช่ติดคิวมาไม่ได้ด้วยก็อ่ะก็เลยอุบไว้ก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้นอะไรเงี้ย
รอบวงสรวง รอบวงสรวง
มาเจอกันในบวงสรวง
ครับผม
ใช่พระเอกนางเอก
ก็กว่าจะได้นางเอก
ไม่ง่ายเลย
นางเอกพระเอกแล้วก็น้องๆที่มาวันนี้ก็โหดพอสมควรค่ะคัดเลือกโหดอยู่เนาะ
แล้วก็ใช่เลือก ทั้งเลือกทั้งเรียนทั้งสอนทุกอย่างต้องขัดเกลาให้เข้าถึงบท
ค่ะ
มีนักแสดงหลายคนที่ไม่เก่งพอไม่เก่งเราก็เอามาเรียนก่อนเอามาเวิร์กช็อปก่อน
ค่ะ ใช่
เวิร์กช็อป
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เพื่อให้ acting ไป ไปไป
acting ได้
ใช่ไปในแนวทางเดียวกันอย่างเงี้ยฮะจ้ะ
น้องๆบางคนเนี่ยเรียนไปร้องไห้ไปมีนะคะ
ถูกนะฮะ
ทำไม่ได้แต่เราพยายามค่ะพยายามสร้างสร้างสร้างคนรุ่นใหม่ให้มาให้มันขึ้นมาดีๆค่ะขึ้นมาดีรับบทที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะหนังสามเรื่องนี้จะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาเด็กรุ่นใหม่เข้ามากี่คนนะคะประมาณ
โอ้เยอะเลย
เออ ทั้งหมดเลยค่ะ
เกือบเกือบทั้ง
ที่ไม่ผ่านการเป็นนักแสดงเลยนะคะไม่มี
อ่าส่วนใหญ่
ไม่ไม่ไม่ผ่านไม่ไม่ผ่านเลยเยอะค่ะ
ที่ไม่ผ่านนะ เยอะค่ะ
เยอะเยอะเยอะ
แล้วก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ก็เยอะค่ะใช
ก็ เนาะ
ใช่
่
แต่
เฉพาะที่ผ่านแสดงก็คือน้องหวด
น้องหัวน้องฝ้าย
น้องฝ้ายเท่านั้นค่ะนอกนั้นใหม่
หวดฝ้ายน้องแจนก็พอเล่นมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่สำหรับน้องใหม่อย่างพี่อุ๊บอย่างแม่แอลอย่างอะไรนะน้อง
อันนี้
อันนั้นไม่ได้น้องแล้วค่ะ
เด็กมากเอาละ
ไม่น้องค่ะ
น้องใหม่
แต่น้องใหม่พวกนั้นก็เอาไว้เป็นเป็นอ่าปูชนียบุคคล
ค่ะ
อันนี้ถามอีกถามหนึ่งนะคะคำถามสุดท้ายนะ
ค่ะได้ค่ะ
จริงๆอะความท้าทายนะคะที่คาดว่าจะเจอในปีหกแปดหกเก้าคืออะไรนะคะแล้วบริษัทจะวางแผนยังไงอ่ะเพราะว่าปีหกแปดหกเก้าว่าหนังจะออก
โอ้อ่ะได้ได้ฮะโอเค
ปีหกแปดหก
จากที่เราเห็นกันเนาะในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินี่คือความท้าทายข้อที่หนึ่ง
อ่ะ
สถานการณ์บ้านเมือง
อืม
นี่คือความท้าทายข้อที่สอง ท้าทายข้อที่สาม ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่เราจะทำจะทำให้เราทำงานค่อนข้างยาก โอเคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆประกาศกฎอัยการศึกขึ้นมาเราต้องหยุดถ่ายเราก็น้อมรับในในเรื่องของกฎหมายบ้านเมือง สองฝนฟ้าอากาศเราห้ามไม่ได้อันนี้เราก็จะต้องปรับตามโครงสร้างของของสภาพภูมิอากาศอยู่แล้วข้อสามคือเรื่องของอีกอีกปัจจัยหนึ่งสำคัญก็คือเรื่องของ acting ของนักแสดง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ที่เราคัดเลือกมา น่าจะต้องมีเวลาให้กับเราค่อนข้างแปด แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นิดนึงใช่ใช่ใช่เพราะขัดเกลาเด็ก
ใช่ถ้าถ้าไม่มีเวลาปุ๊บเราเราน่าจะต้อง ขออนุญาตเอาเอาออกไปก่อนเพราะว่าเพราะว่าจะทำให้เราทำงานลำบากเนาะเพราะว่าจริงๆเราเรามีเรื่องของ ของฝนฟ้าอากาศเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของบ้านเมืองเข้ามาแล้วเราอยากได้คนที่มีใจร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรามาทำงาน
ค่ะ
มากกว่าเพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับทุกงานมีปัญหาแต่อยู่ที่เราจะรับมือกันกันยังไงพวกเราคิดว่าเรารับมือได้เพราะว่าอย่าง
ๆใช่ใช่
อย่างอย่างเรื่องอ่าคุณตูบสาย dark ที่ผ่านมาหรือว่าละครที่เรายังยังทำคงค้างไว้อยู่ก็คือเรื่องอ่าทูตส่งวิญญาณเราก็ยังโฮแล้วก็ยังทำอยู่มันก็จะติดปัญหาเรื่องฝนฟ้าอากาศก็จะติดปัญหาเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองอย่างเงี้ยครับก็รอเป็นจังหวะเวลาไปครับ
เนาะถ้าสมมุติว่าเรามีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า
ครับ
เรามีใจหนักแน่น
คือค่อยๆแก้ปัญหาไปใช่ค่ะเราเราไม่ถอย
ค่อยๆแก้ปัญหา
เพียงแต่ว่ารอจังหวะว่าเฮ้ยควรจะเดินตอนนี้หรือตอนไหนที่ที่แบบ ก้าวก้าวให้เหมาะก้าวให้ถูกไม่ก้าวกระโดด แต่ว่าทุกอย่างต้องออกมาสำเร็จและสมบูรณ์ค่ะ
เหมือนเหมือนที่มาวันนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้สิงหาคมที่เราแถลงข่าวนี่คือเราคุยกันมาเป็นเป็นแรมปีแล้วกว่าจะมาถึงวันนี้อ่ะวันนี้พร้อมเราก็แถลงบอกว่าเราจะเริ่มต้นทำแล้วแต่ในใน on process ระหว่างระหว่างทางที่กว่าจะถึงปี หกเก้า สิ้นปี หกเก้า ที่เราจะได้ดูกันแน่นอนล้มลุกคลุกคลานแน่นอนแต่เราก็สู้แล้วก็รอจังหวะเวลาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ได้ค่ะ
ท้ายให้ฝากผลงานอีกทีนึงค่ะ
ครับก็ฝากผลงานอ่ะที่ชอบ
อ่ะค่ะสำหรับวางเวลานะคะก็นี่เลยค่ะ อี สิบสาม หลอนซ่อนตายแล้วก็ปอบ ห้าจี ก็จะสนุกสนานอันนี้ก็จะหลอนหลอนอันนี้หลอนสนุกอันนี้หลอนเลยนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ ก็ฝากผัดไทยบ็อกซิ่งไว้ด้วยนะคะแต่จริงๆคือฝากไว้ทั้งสามเรื่องเลยค่ะทั้งสามเรื่องเลยนะคะส่วนเรื่องไหนจะได้ชมก่อนรอลุ้นกันค่ะ แต่ได้ชมทุกเรื่องแน่นอนค่ะ
ถูกต้องนะครับผมแต่ว่าอ่าถ้าถ้าจะ
ค่ะ
rundown ก่อนก็น่าจะเป็นผัดไทยบ็อกซิ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้สนับสนุนหรืออ่านักแสดงก็ค่อนข้างพร้อมเนาะแต่เราเราทำควบคู่กันไปสามเรื่องครับผมถ้าพี่ๆไม่รีบก็เดี๋ยวพี่เอพศินมา
ค่ะ
ก็ยังไงพวกเราสามคนสองบริษัทแล้ว
<laughs> โอเคค่ะ
ไปด้วยกัน
ก็ค่ะ
ไปด้วยกันค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่สื่อทุกท่านนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ